โล เขาก็เพ ผมรู้เชียร์ล่ะ อืม อ่า อืม รถไถตกนี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาสวย เขาจะเอารถไปเทิงอ่ะ ใต้รถเราจะต่างอ่ะ จอดรถไปเทิงนี่พี่น้อง ไปเบิ่ง มาสวยเขาจอด เฮ็ดรถไถตกว่ะ มาโชว์จ้ามาเลยที่ เงาเลยพ่อนเจ้าเล็กกายเว้ย ไอ้พ่อ นาเซติปาเชื่อ
มามา
แฮปปี้อยู่เก้าเว้ยจะโซโล่คือแต่งา โชว์จ้ามาไง ไอ้พ่อตาหานเตี้ยวเว้ยมากกว่าเฮกามาเลย
มาแล้วก็จีเลยมาเลยตายไม่ตามกันให้เรา
อืมอยากก็จีตัว
คือพอแต่แล้วมา
ฟืน ที่พอแต่ละชินละ
ก็กับพอตาเปลี่ยนอะไรนะ
โนเตียเลยอ่ะ ฮัลโหลคุกติกับพวกไงฮะ
เออ要มาเดี๋ยวจะได้นี่ของ อ่ะสสใคร
อืม
ก็แต่
บ่มาคิดนำกันนะพี่น้องเจียวขึ้นนะได้ปะ
啊，就啊，就啊，这婆婆别呀，啊，就
อืม
要说这理解了吧？
ลีที่แล้วล่ะ
啊，自家的，
ยาสอละนอนลายกู
哟，要回来了，家了，然后起码那那才婆婆来呀呢，我光来多少钱啊？
ที่ได้เฮ็ดทางอยู่บนนี้ปลดอันมอกออกเนาะ ปลดมอกรถออกแล้วก็เฮ็ดทางเรียบอยู่บนหันพี่น้อง แล้วก็เฮาค่อยเอาตัวหัวนี่ออกก่อน ตัวนี้แท้ดึงกลับก็ได้
就啊，去这马路啊，去亚别，
อืม แม่เมามามาตีก็ส่งตีมีก็
咱们干嘛的？
กากาเลยแล้วจะเจ้า <laughs> กากาตาไปเลย ซอ ได้ขุดมานี่โอ้ โอ้ บ่แม่นง่ายเน้อ สั้นเด้ออยู่บนนี้ก็เนาะ
马路也不要了，马也不要。
อืม
那这还没吃啦。
ฮอสิเนาะมามัวแล้วติ
啊，古做不来家，你要让我过去嘛，可要不来。
哦，กู做要下叫。
我嘛做一当嘛，还给拖路。 <laughs> 切，
是啦，
哎，
然后过来个个做落，对个来对嘛。
我古做一个要不要？
นี่ลงมาพี่ เมื่อเสาร์ยังมืนอยู่สัน ฮ่าเห็นนั่นได้เนาะนี่เนาะ
对嘛，没你也比那话。
ยาโซกันเนาะเขียวยกข้าแม่แหวละฮะ
哎呦，可多地下来了，还有大妈个的嘛，不要个叫人嘞。
เที่ยวกวกเที่ยวผัวไป
我过家干了，开破大了还有，
แค่ได้ทีวีฮะ
这边开个对这些呀，
แค่ส่งกันได้แท้ล่ะ
哎，等下打开也个拍得来。
เออ ที่มาสายโจ้แท้คือดีเลย
嗯，我过叫破台个。
อืม
我别呢。
เขาจีจะเปียวเว้ยเนาะ
这乌啊，彼边咧乌鸦个铁路，乌鸦个铁路，乌鸦道路哎，我古早已经没搞那可能。
อืม อ้าวอ้าวพี่น้องในการขับขี่ในการแก่เครื่องแก่ของไป ใส่มาใส่ก็มีสตินำกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเป็นคือแบบนี้นี่ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเราต้องมีสติเนาะนี่เนาะ ฟืนเห็นบ่มาต่างฟืนแล้วก็ปีน ความลงนี่เป็นภูซันอันนี้แม่นถนนที่เอ่อไปให้ไปสวนแหละ ที่ชาวบ้าน หลายคนแต่ละเฮือนมาบกนำกัน เดี๋ยวบอกคุณจะเมื่อพาอ่า เมื่อสอกคน สอกคนสอกชาวบ้านเขาจะมาเอารถขึ้นสวย สวยอายเพิ่นก่อนเพราะว่าเป็น คนบ้านเดียวกันเนี่ย เดี๋ยว มื้อนี้บอกคุณว่าจะขึ้นไปหานายพล นายพลเพิ่นไปนอนไห้เนาะ นายพลเพิ่นไปนอนไห้ตั้งได้สองคืนแล้ว บอกคุณก็เรานอนคนเดียวเนี่ย บอกคุณก็เลยว่า จะไปหาน้องมันเราไปช่วยเวียกมันเด้แล้วก็ไปนอนเป็นครูมันคืนหนึ่งแล้วค่อยพากันกลับมาสินะ แต่ก็คือว่าแหละมาพบมาพอในนี่เนาะก็ ที่ได้ช่วยเล่าก่อน เดี๋ยวบอกคุณจะตาวเมื่อบานอีกเทื่อนึงแล้วก็ ไปหาคนหาชาวบ้านเขาจะประมาณสี่หาคนนี่เนาะ มาเบิ่งว่าเขาจะเอารถขึ้นเนาะใดเนาะ แต่สำหรับรถแท้ก็บ่บ่เปเพเสียหายอย่างไร เดี๋ยวคุณขอตัวเมื่อ บ้านกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ <laughs> ตามไร่ตามสวนให้เบิ่งฤดูนี้ก็แม่นฤดู อ่าเหาะไร่ หลังจากจูดแล้วเราก็มาเหาะเหาะแล้วเราก็จะฮอดยามปลูกข้าวแล้วพี่น้องอ้อมแอมนี่มันจะไร่เบิดแหละพุ่น ทั้งเส้นทางทั้งพุ่นเห็นบ่ดินแดง อันนั้นก็เป็นทางคนบกคือกันแล้วก็ เขาจะปลูกเป็นยางพาราได้หลังจาก ปลูกข้าวแล้วแล้วเก็บเกี่ยวแล้วแล้วก็ปลูกยางพาราใส่หั้นนะ เพื่อลูกเพื่อหลานจะได้กรีดจะได้หาเงินเนาะ คือประมาณ ตกข้างทางนี่อยู่เป็นในทางแคบนี่ อืม เช่ล้อมเม เช่ล้อมเมโชจาก็จาเม เตเตมาเอาแค่เม อันนี้ทางลงให้ พูด เถียงให้เถียงสวนเขาเจ้าเนาะ
มาเยอะด้วยสิดี แต่แค่มาเยอะเลย
毛不掉线，毛不要开了。
มาเย็นหน่อยเสียแค่มาให้
เขาจะรู้แพ้เลยแพ้กินมาโจแพ้ มาจีนะ
มาจะตาไปทกแค่แพ้ลาม มาก็ไข่ปูนะ
<laughs>
ลงมาดิเช่
哎，我这些咱们什么的，
แม่เนาะนอนนาวหลวดเสียลักแบบแต่เจ้เหรอ
他说还啊，
<laughs> จูติเสียลักแบบแต่จูดามาแพ้
那就路他说这样就那个过来路，
โอ้กัวแม่จามาแพ้ละ
那见老我去他说的。
阿咪我还有，他路啊手机大黑没上市，得请个嘛个过来，我叫他过来，个他家开路啊，可给对开，那不把开，打了个说开，
อืม แค่บอช่วยล่ะ
给给给包对开包呀嘛，就那个去做下。
อืม นี่แห้งว่าเลยสปอขามันเลย
哎，是不看这个，
มาแต่กี่เดียวมันเลย
感觉
<laughs> ตัวไปตัวมาละเด้อวันนี้
多么说。
没样。
ยิงก็เหรอทีลีที่แน่นว่ะ
โอ้ยฮะอูที่จีมาจักเห็นเลย
จะหาวิธีเอาออก
เขาเกี่ยวมาตาเลยอะไรกี่
อืมทีเลยที อืม กาจ้าเจกาเกเจ
哪里我也咯。
他们跑个对对，现在我是家这了，我是家这的也我买，没了，嗯。
那我
哦，不都是录屏上，他们在过来了。
哎，哎，这个过来，
来来，
我地方开地方，哎，
地方个比了贴，
地方哎，哎，对了，在哪里去掉？
哎，他起来这边给我弄，
啊，后面，你后面不靠。
嗯，
那那跑来干个，
贴带贴，
那跑比这点那不来了，那跑来了。
这就看出来，
你还讲
เจะอยู่ขาย
ได้กับที่ตับยา
หนึ่งสองสาม
ดูทั่วที่อะไรก็
อุ้ยก็ไม่
要要要么拉嘛，
三
เยอะต่อละเลย เอ้ยเยอะต่อละเลย เอาลงต่ำก็ได้นะเดี๋ยวคอนะ
啊，说，
อ๋อที่เอาโกกูให้เหรอแม่
大对。
啊，说进来为我家头。
那主啊，那主是古那个是我们，
มาไกลแล้วฉุบแพ้แล้วนะฮะ
那大白是可是是
ฉุบแพ้แล้วนะมาไกลเลย
ว่าจูจูเพชรละ
我得给不会过来光打来样的，
โอ้แม่มาไกลแล้วที่ฉุบแพ้แล้วเฮ้
เทียละ
哎，
我
让么把那不是给带把这些我没看。
Cho rồi, cho rồi.
ฉุบแพ้แล้วมาไกลเลยตีแช่ตาเฮ้
mà mà giờ bảo lo
เดี๋ยวจะที่ กาอยู่ที่ไหนที่พ่อเอา
mày
ที่พ่อละ
ông
เว้ยผู้ไทยผู้ไทย
嗯
เอเอจีคิตี
对，对。
แต่มา
ใส่ใส่เลขวางไหม เอเลขวางคนจีกี่เอเอ
对。
เออ
เชี่ยที่ตัวที่พ่อ
โอเค
น้องน้องพ่อแค่โต๊ะวิ่งมาน้องน้องลูกแค่แค่ขับตัวเล็กตุ้ย
nó Tôi
ไปไปไปเลย
hay đó.
มาเต็มบัว
อันนั้นกับบี้บี้ตีเลยตาตี
มาเต็มบัวเลยค่ะ
โอ้เชี่ยที่เราเชี่ยที่เชี่ยตัวมาแล้ว
Mà chứ chứ gì?
เจ้าเช่เจ้าเช่
เจ้าเจ้า
เจ้าเช่
เบลทีละ เอ้ย
嗯，叫一个过来，过过去那么个。
ไง
乖乖，
你个叫打不起去。
我
你让我去，我去了。
我刚才打我几个位，
ตาเช่นะเยอะตาเช่
打我几个了，来了，来了。
哎哎哎，你快别打，你
เอ้ยยายเคติเป็นแท้มอกโอยยาย ยันมา ยันมา คาเก
那那那啥
อ่านี่ ทุกปัญหามีทางออก ค่อยๆถอยออกมาแล้วก็นั่งเบิ่งปัญหาแล้วค่อยแก้ไขพี่น้องหาวิธีทางเนาะ เนี่ยนี่บกออกมาทางแคม โชคดีแต่บ่ตก เราจี้ ยินนะลูก <laughs> ตาสุลีเจจี เจเลยเจสุลีเจเลย
รวยมันน้อย รวยมันน้อยอ่ะ ยาไปแล้วแม่
คัดเลขแล้วนะ เอเอเอยี่คติ
เยอะมันสปอย
สปอย
มาที่เราเขาป้องมาพักขาลง
มาแก่เหรอ เอแก่ไป โอเค
还不快嘞，那猪那猪。
<laughs>
还到开会嘛那在在菜大搞可对位。
那记得
你看吧，错了嘿。
ออปติมาโทรไลน์มาไว้
รถเรือนี่
我把错了，那等你还看到错了，等你还看到错了。
เอ้ย เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ยขาไก่กล้วยเนาะ ขาไก่กล้วย
还
ขาไก่กล้วย ขาไก่กล้วยไปเสมา ฮะ ไปเสมาหาหนอนี่ น่ะ ไปหาหนอวะ <laughs> ไปหาหนอ หนอเขาไปหาหนอ จุหาหนอก็มีจุเฮ็ดเวียกอื่นๆก็มี นี่ เรียบร้อยแล้วบัดนี้นะ
你老婆还在弄吗？
มาตามมาจะจะหิ
啊，那就在嘛，调多来考虑在这地方是嘛呢？
这个比较些，
我们啊，我对头的跑，
讲老没？
对跑的跑个比，我对跑的跑车。对跑的跑个车。
กับกับกับ มองกับพี่
你来嘛，改了比了。
เคเตวิแค่ติงอยไม่เอาหมอกระทอดจะก็ปัวแล้วมั้ย
那ใจ那个菜
那可多嘛，在在这我送嘛在地方来的。
他们要打成哪了？
对，对。
เขาเจ้าเฮ็ดทางไร่ทางสวนแล้วบ่บ่ตัดอันบ่อนามัยนะพี่น้องเห็นบ่นี่บ่ทางออกทางแคบเพิ่นทางแคบเพิ่นนี่
叫叫。
ทางแคบแล้วรถใหญ่แบบนี้แล่นบ่ได้เนาะเฉพาะแต่รถจักร
大概大概。我别吃不来就还家嘞。
我让对把他打起来，那让他打过来嘞。
我过还没。
我家说不管了。